วิ่งโอเลยอูเลยเอออ้อนวิ่งโอเลยนู่น
วิ่งโอ
กดกล้องไง
ปรากฏแล้ว ใกล้ๆนะ
เห็นเปล่า ยังไง <laughs> ไม่โดนอีกแล้ว โตนั่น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  เห็นไหม ใส่ทอดอ่ะใส่
เห็นอยู่
ครึ่งโลอ่ะ
เห็นไหม
เออ
เดือดจัดตัวเนี้ย
เนี่ยตัวเนี้ยเหล็กไง
เออ
พิษด้วยขามหัว
นู่นน่ะตัวโตแล้วนะ
ตัวโตอยู่นู่น <laughs> มาแล้วฮะ
ปนิน
ปิดกล่องนั่นแหละ มองไม่ไม่โดนนะที่แรกอ่ะใช้ขืน ตอนแรก
เอ้ยแหลก
ตอนแรก
หืม
ใส่ทอด
เออกี้ตัว ผิด
โดนวิ่ง
ผิดผิดหนึ่งคลิป
หนึ่งคลิป โดนหาเฉียวหางเมื่อกี้
เออแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เวียนมาอีก
กี่ไปไหนสูงหรือต่ำ
ต่ำ
ต่ำ
โดน
วิ่งโอเลย
วิ่งโอ
อู้เลย
เอออ้อนวิ่งโอเลยนู่น
กดกล้องไง
ปรากฏแล้ว
โอ้ ว้า
หลาง
อ้าวฝั่งนี้ก็เอาแล้วนะ
ไปไปเดี๋ยวเข่าอีนู่นฮะ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเข่าอีนั่นเข่าไว้ น้ำไว้เออลุกมันน่ะ
อะไรปลาแรดอ่ะ
อืม
อะไร
ต้องลงไม่น้อย
บอม
ไม่ใช่เนี่ย
บอมลงมาช่วยหน่อย
อืมอืม
นี่นะ
อ่ะจับไว้ฮะ
ลงไปยังไงอย่างนี้แกลงไงวะ ฉันลงอะกิ่งตกหน้ามาดังมานั่นนะ เดี๋ยวหลุดนะ ปักอยู่นี่
ลอยเงือกเลยลอยเงือกเลย
ลอยเลยลอยเงือกอ่ะ
คนก็จะกลิ้ง เอ้ยไม่หลุดแล้วมันติดเงี้ยงอยู่ ติดเงี้ยงอยู่
โอ้ยตัว ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยนะ
คน
เยอะดิ
ฝั่งนี้
เต็มไม้
เอาโดน กินเปี้ย
ตึงนะ มาดู
มาปะ
มา
ลงมาได้ปะ
เฮ้ยนะตรงนั้นดินเห็นแล้ว
อืม มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ได้อยู่ ว้า
ปืนจะปืนจะปืน
ว้า เฮ้ย หลุดป่ะหลุดแล้วมั้งเนี่ย
ดูละ
อ๋อ นะครับ โดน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 
เอาอะไรอ่ะ
อ่า โอ้ดึงใหญ่เลย โอ้โห ทันเนี่ย ขาวขาว นี่ต้องต้องหักกิ่งเนี่ยกิ่งข้างหน้ากิ่งเดียว ลงมาได้ป่ะ เอาขางัดขึ้นได้ป่ะ
เห็นตัวป่ะ
เห็นอยู่
ฮะ
เห็น แรงเยอะยังวะ ติดเต็มเปล่าทะลุป่ะ มันขาวๆอยู่ข้างล่างอะ
เอื้อมถึงไม้ป่ะเอื้อมหยิบไม้ถึงป่ะเออยังดิ่นอยู่เลย ฮะ
จับปลายกิ่งจับปลายกิ่งได้ก็ได้
ตีนคล้องเลย
เออเออ นั่นน่ะ โอ้เบิ่มเทิม ลงเหงือกมันได้ปะ ลงเหงือกมัน โอ้ เออ
ไหน
นี่ แรด ถอดเชือกยัง อ๋อดึงไปขึ้นไปก่อนก็ได้ ปุดอ่ะ ว้า
เอาเว้ย
เฮ้ยยกโชว์หน่อย ว้า งานครับ
ตัวเนี้ย
สีตัว ครับ
มาจิ้ม
ครับคลิปหน้าชมกันใหม่ครับเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่นี่ฝนเจอฝนเลยมันไม่ลอยครับ ครับ